มาเพชรซ้ำอ่ะ เป็นหน้านำเด้อ เอาเซอร์ตี สวัสดีพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องฟังเราเฮามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเฟอกินได้มื้อนี้ นี่อันนี้มันเต็มถ้วยแล้วก็มีผู้เล่นแน่เด้เฮาสิเฮอตากล้องเพิ่นบ่นะ มาเอาเฟอสมิธ
เอา
นี่เนาะ
เออ
<laughs> มาเราต้องเอาเส้นเฟอก่อนนี่ นี่ ลิงได้กินเฟอ
อืม จักหน่อยยังเฮ็ด
เฟอบ่ มานี่ อ่าเฟอ นี่เส้นเฟอนะเฟอแลบ
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวมาเอาพี่มานี่ นี่จุ่มลงเลยจุ่มลงฟ้าไว้นี้
มีอันก็ได้
แม่นบอก
อืม
อันนี้เด้เอานี่มันไว้เอาเพิ่มป่ะนี่
เอาพัก
เดี๋ยวดำเภอนั้นเราก็เราก็เอาพักซะ
นี่นี่ เดี๋ยวเอาพักเสื้อตะมังบ่
เชื่อพร้อมกันหรือเป็น
อืม
เนาะเอา
แล้วแต่
เอามันลวกอะไรมานี่ อันนี้ผักบ้งอันนี้
เท่างอไม่ใช่บ่
งอเสื้อตะมังก็ได้ เอาผักบ้งเด้อตอนนี้ อืม เอาอันนี้ดิ เอาเข้ามานี่
มันไม่ใช่นี่ ชีนก็ซอยใช่
อันนี้ดิซอยซะเลยป่ะ
อืม
สุกแล้ววันนี้
สุกแล้ว
อืม
กำนิโนบ่นี่นะ
อืม
กำนิโนอีบ่
เออเห็นเห็นแต่บอนซอยนี่ก็ได้นี่ อืม นี่คือตามหลักอนามัยแม่ทุกคน ตามหลักอนามัย <laughs> ขีบเอาเอา แล้ว มักซีนหมูก็เอาซีนหมูเสื้อนี่ อ่ะมัดพอ
มันเดียวนะคือมีซอยใช่อีชีนหมูนะ
เอาไปอีกป่ะนี่พอแล้ว
ผักเทียมเจียวคนหมักมีหมักกะยา
ผักเทียมเจียวเลย
ไปเอาตังซ้ายมาเลย
เอิ้นว่าเลยว่าผักเทียมเจียว
ผักเทียมเจียว
กระเทียมเจียวอ่า เอา อ่า ทุกเงาะ
ต้องเอาอยู่กู ทั้งคน
นี่สิ
ทั้ง
มัดเอาเลย เอาเอาทุกซอสทุกมุมนะ
ใส่บ่กัง
เออซอยนะ
เขาเห็นกินอยู่ไทยนะพี่น้องก็แบบอันนั้นอยู่ เพิ่นสิมีแบบพวกผักหลายๆอย่างผักเพิ่นเอาเพิ่นเนาะก็สิเป็นส่วนหลายก็สิเป็นสลัดคือกันเนาะ กำลังซอยเขาอยู่เขาเห็นแต่บนซอยก็ได้
เออจ้า
โอเค โอ้โหตะเล่นไหน อันนี้จะมีเซนนารี หรือว่าต่างชาตินั่นแหละ อืม
อย่าซอยมือฉันนำได้มีแซ่บเลย
<laughs> เนาะ ก็ถือตำรับอนามัยเด้อนี่
รถตำกันบ่ขากแล้ว
นี่เอาเอาเพื่อเสื้อไปนี่
ก็เอาไปตักอันนั้นใช่
นะ อืม
ชิดกัน
<laughs> แต่ว่าคนเราจะนำเอามัด อืม คำนี้ก็ได้เมนูมาแล้วนี่ เฮ็ดเพอไม่ได้ยากทุกคน
มันก็ไม่เอาขึ้นนี่
เพราะเพียงแต่ว่า ปรุงน้ำให้มันแซ่บเนาะ อืม
ทางนี้ได้นี่
อืม แล้วมัน ตัวนี้เด้
ตักเจอ
โลกเผือ โลกเผือ เอาตัวนี้มา
กินเผลอ
อืม
กินเพอ
ห้องเลยนี่
เลยก็ได้
เอามาเบิ้งมาเบิ้งนี่ อืม อืม อ่าโธ่ห้องเลยก็ได้เนาะ
อืม
ขูดขูดเอาอันนี้นะเนาะ เบิ้งแน่นี่ โอ้โคย เนาะมันจะมันคักเนาะ
โอ้ยดีแล้วโหโคย
<laughs> ของมันได้เลยนี่ เนาะ
แม่เอาไว้แม่ลานี่นี่ เอาเพชรเอาเก็บไว้นะก่อน
อืม จำนี้ก็ได้แล้วเนี่ย อืม มันจะได้แบบนี้
มาเพชรนะเด้มาเพชรดิ
นะ น่าครับประทานเลยแบบนี้
<laughs> มันเห็นโหบ่
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปปรุงแบบนี้
บ่หยุดบ่
หยุดอยู่ก่อนก็ได้
อืม
อ่ะ มาฮอดขั้นตอนปรุงแบบนี้ มักเผ็ดกับเสื้อเผ็ด มีมักเผ็ดกับ เสื้อน้อยหนึง
ทำเน้นโหอีบ่นี่
ไว้แต่นี่ก็ได้เฮ้ย มักมักส้มบอหรือว่ามักแบบ ซอสบอก็เสื้อนะทุกคน
ถ้าได้จดก็ยาก
ผมเสื้อลายแบบนี้ก็ ประมาณ ถ้วยหนึ่งอ่ะ อันนี้ประมาณสิบห้าพันนี่เนาะ
อืม
นะเดี๋ยวมันแรงกว่านี่
ประมาณสิบห้าพันนะ
รถรถไหม้อยู่บ่รถมันรถจักร
กินเผ็ดๆแน่มันยังจิ้วจิ้ว
เอารถมาก็ยังบ่หัดเข้าน้องคือเข้า
มีผักบุ้งเซนารี่เนาะ
เต็มคู่คนไหนนี่ละสี่ลัก ไปไหนว่าว่าจะได้ห้าหลักเข้าเจ้าจอด
มา สีเมืองนำกันมานี่ เห็นบ่
ใจ
อืม
อย่า
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มาเดี๋ยวมากิน
อุ้ยสุดรอ
เราจะมากินก่อนจักคำจักเลย และ จังจังไปเฮ็ดกินเด้อ
ครับ
<laughs> ไทยก่อนตอนนี้ เอานี่มาทุกคนเอามาก็คือโลกก็ได้
เปล่าได้มันโละป้าได้
อืม
กันมาเพชรโชว์แน่
มาเพชรนี่ครับมันไม่ค่อยเพชรไปเลยนะ
ไป เราจะได้ห้าหลัก
แล้วแล้ว <laughs> จักจักเขาจักพ่อ
ไปขาเวียดนาม หมอว่ามือยังไปนะหมอว่า เหรอ
มาเพชรซ้ำอ่ะ
อ๋อ
อ่อนนะมันเพชร
ว่าบ่
อืม
แต่มันขึ้นแล้วบ่หลบ
เอา มาไป เฝอ
มันทางมาขึ้นเออ
อ่าโถ แล้วเราใส่ มามา ลิงกินมี่ป่ะ
ดู ก็ไปถูก
อืมลองกันดู
โอ้พูดไปพูด
เรียนดอก
เอ๊ะ
อืม
อืม
นี่
เอาบ่
ตรงน้ำแข็ง กิน
เรื่องมาจังอีลิงมันนะ
นะ
โอ้โหนะ อยู่กินแต่มึงนะ
อืม
เอ็นมาทางมึงแฟนนะ
อืม
หมักถั่ว เออแป้งไปรถตัวเขาต่ำกันนะเขาซื้อร้ายขนาดบอก บ่ มันเต็ม เลขกุ้งกับเลขอันนะ อินซี่บ่ ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่ง
มันมัดไม่มัดกูกิน
อืม มีไหม
อีลงเถอะ
อืม
คนนั้นตอบว่ามีเบิดมันก็กินเบิดถ้าได้ว่าอันมีเบิดอ่ะ
ไม่ไหมเออมันหลายเติบ
อืมนี่จักอันคันตอบว่ามีเบิดมันก็เฮ็ดอันเบิด ถ้าตอบเบิดมันก็เฮ็ดมีเบิดนะ
อืม เรียกกินเฟอเด้อ ดูเด้อสิมีหมด <coughs> เก่งครับกันยัง อืม เหลือแต่น้ำ แซ่บคักเฮ็ดเองนะเนี่ย เอาเขาเจอได้แล้วทุกคนโอ้
อืม
<laughs> เพิ่นจะโงนไว้เพิ่นนะกินเรื่องนี้ขาป้าไอ้ซื้อได้เพิ่นอย่างเหนือตายอ่ะ เอาขอบเจอที่รับสมเบิ่งทุกคน คลิปหน้าพอกันเมื่อ ขอบเจอที่รับสมเบิ่งหลายๆ